ครับผมสิพานานามาตีชะโดนะครับ สำหรับเหยื่อของเรา เขียดสิ่งครับผม กัดเหรอครับนานากัดเหรอครับ สายวิ่งแล้วนะครับผม สายแล่นแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ออกเลยนะครับ โอ้ยของ โอ้ย เอาต่อครับพี่น้อง โอ้ขอต่อครับนาน่ะ ผมมาแล้วคันตีนี่ออกมากัดแน่นอนครับ ว่าท่านหอดชั่วโมงเลยนะครับ โอ้รุดแล้วครับนั่นน่ะ ปลาออกมาจิบอยู่นี่แล้วครับ โอ้ เข้าต่อนะครับงัดจังหวะแรกอยู่แล้วครับ แต่ลากเข้าไปของต่อข้างล่างนะครับ จบแล้วครับนั่นน่ะ <laughs> ปลาลากไปของต่อข้างล่างครับผมแต่ปลารุดแล้วครับเห็นออกมาจิบโซ่โตอยู่หม้องหัน เสียวจังไดดีกับตะขอเขานะ โอ้จบเลยครับนั่นน่ะ คงจะเรียบร้อยครับผม ตามสเต็ปนะครับ ตามสเต็ปครับนั่นน่ะคงจะ ขาดว่าขาดก็ต้องมาลุ้นมึงนะครับผมว่าขาดแน่นอนครับ ต่อนะครับข้างล่าง โอ้ เสียดายครับตัวแรกแต้มแรกรุดแล้วครับ